เว้ยอะไร
คุยเลื้อนเหรือมึงไอเด็กเหี้ย
ร้อนเหรอ กากจัด
<laughs>
เล่นอย่างโง่บอกเลย
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
วีล่ามันโหดเหรอวะกูไม่รู้สึกว่าชอบมันเลยวะ ตำนานปะ
เน็ตเวด
ตำนานพี่ตำนาน
ดังไหม
แชมป์ไร้พ่ายครับพี่แชมป์
บรรลือโลกปะ
ปีโล
ไร้พ่าย
บรรลือโลกปะตัวเนี้ย
บรรลือโลกอยู่พี่
เวีย
ดาวกรีช
เวลา
ร่า
เออ
ดังดิ
ดังจากทีมอะไรวะเวล่า
เกิดทันนะเวียร่ายุคเราเนี่ยเกิดทันนะ
อาร์เซนอลครับ
อ๋อ
ยุคแชมป์ไร้พ่าย
ดังจากปืนใหญ่เหรอ
ใช่ชนกับพวกรอยคีนเงี้ยพี่
ฟาบินโญ
โอ้โหอ๋อที่มัน
ต่อยกันในสนามอะ
ดิโอโกโจต้า
อ๋อที่มันจะไซส์กับรอยคีนอะนะอาจจะ
ใช่พี่
พวกเขา
รู้อยู่
ซัดตั้งแต่อุโมงค์แบบอุโมงค์
กำลังพับสนามบุก
อ่า
เดินเข้าสนามอะ
ไป
ว่าใครมึงไล่หวดทีมกูกูจะหวดมึง
การ
เออใช่พี่ใช่ใช่
กลับปะ ทัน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 ยุคนั้นอะ ยุค
คานาวาโร
เดือดเดือดอะอาร์เซนอลเดือดเดือดอะยุคนั้นแหละ
บล็อกได้สุดยอด
ดิโอโกโจต้า
เชี่ยชอบคานาวาโล่อะตัวแม่งอุ้ยอุ้ยเนี่ยดูมันวิ่งดิดูมันวิ่งดิ
ดาวกรีช
ตัวเล็กนะพี่คันนาวาโรเป็นตัวเล็กนะ
ดูมันวิ่งดิ
ดาวกรีชผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
แต่คือแบบชนตึงตึงตึงอ่ะ
ชนกระเด็นหมดอะ
เซฟได้ดี
อืม
เคียเนเวดแม่งจ่ายสวยจัด
เน็ตเวด
โอ้โหเหี้ยยิงเท้าซ้ายสัตว์
ลูกนี้โอ้โหเจ็บมือ
ถ้ายิงขวามึงเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเรียบร้อย ไอ้เหี้ยนี้ดีนะเนี่ยตัวโคตรถูกเลยแต่ดีนะบวก8อะ
อิสลา ปีโล เดลปิเอโร
ทำท่าจะเปิดบอล ลูกนี้เซฟได้
อือหืออองดี ดูคานาวาโร่ดิไอ้เหี้ยมันไวจัดอะสปีดต้นอะ
เคียซ่า
กองหลังคนเดียวที่แบกมาคว้าบัลลงดอร์ได้
ใช่เหรอ
เออเขาแหวกทุกกฎเกณฑ์อะแหวกมาคว้าบัลลงดอร์
ยิงได้เฉียบขาดผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไปได้
เน็ตเวดผู้มาแทนซีดาน
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เน็ตเป็ดก็บัลลงดอร์
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
ดาวิดอะไรนะดาวิดอะไรวะมันชื่ออะไรวะอยู่บาซ่า
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
เฮ้ยวิยา
หยุดดีมาก
ไม่ใช่ ไอที่เป็นข่าวปะที่โดนแบนไปแล้วอ่ะอยู่บาร์เซโลนา
ฟานได
เอาเวสเหรอพี่
เออ
ไม่ได้แข็งแกร่ง
ดานิ
เอาเวส
แต่
เอลเวส
ดานิเอลเวส
มงใต้ลูกเกินไปบอลก็เลยโด่งครับ
ทำไม
ก็โดนแบนไปไง
พื้นที่ได้ดีแล้วนะครับแต่ยังไม่ดีพอในจังหวะโขก
โดนอันนี้โดนข่าวปั้มผู้หญิงในผับ
ใช่กูเลยไม่ซื้อมันอะตอนแรกว่าจะซื้อมันอยู่
เจอราร์ด
เขาได้ลูกฟรีคิก
ข่มขืนผู้หญิงในผับปะไอ้เนี่ยข่าว
ใช่พี่แต่เขาบอกผู้หญิงสมยอมแต่ก็ไปว่าในชั้นศาล
เวียร่า
ไปนู่นแล้วนู่นอะไปแล้วดิ แล้วมุมอย่างนี้เอาไงมุมอย่างนี้เอาไงโชว์ไปลูกนี้ไอ้เฮียเนี่ย
ลูกนี้ เป็นประตูได้
ขวาซ้ายได้หมด เดลปิโลดีกว่าโดกูเยอะไอ้เหี้ย
ในคลาสนี้ที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
<laughs> นั่นไงพี่ผมบอกพี่แล้วว่าพี่ซื้อโดมาพี่ต้องบ่นมันพี่ชาย
เป็นลูกยิงที่เปลี่ยนด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ตัวมันไม่แพงนะแต่เอ็มมันแพงจีเลยไอ้เหี้ย
ทีมขึ้นนำออกไป 2-0เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้ถึงกับครองบอล
อืม ตอนนั้นที่ทำมาริดพี่ก็บ่นมันผมจำได้เลยอะ
เน็ตเวด
ส่งไปมา โอกาสมาถึงแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ทำปารีสน่าจะมันกับปะกลางบาซ่าแม่งไม่มีโหดอะ
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีเลยครับ
ชาวี่อินเอสตาแม่งกระโปกหมาดิ
เออใน
การ์ดแม่งกระโปกหมาไอ้เหี้ย
เกมมัน การ์ดมันไม่ค่อยมีเนต้า
มาเน่
อุ้ย
ทำประตูได้
ไอ้เหี้ยลูกนี้ยอมไอ้สัตว์
โอ้โหรู้สึกแม่งยิงมาไงวะเคนนี่ดักเก็ตคิงเคนนี่
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
ปักขวาข้ามมันเลย
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ตีไข่แตกไล่มาเป็น3-1
แข็งจัดไอ้เหี้ย
มีการแจกใบ
เน็ตเบ็ด สังเกต
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยฟันไดสัตว์
เจอราร์ด ลูซิโอ
ลูซิโอนะเว้ย เวล่า
เวียร่า
ผู้ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยไม่มีบทบาทในการยิงหรือว่าอะไรทั้งนั้น
<laughs>
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คือเหมือนกูเอามาเป็นแท่นหินอะเวล่ารับบอลแย่งบอล กูไม่กล้ายิงเลยอะกูแบบ
เป็น2ประตูที่ทำได้ดีมากๆตีไข่แตกไล่มาที่4-1
สมมติ เวล่าไปอยู่หน้าประตูอะกูไม่กล้ายิงเลยอะ กูไม่รู้ว่ามันยิงดีหรือมันยิงเหี้ย
พี่พอมันยิงมันก็ยิงไม่แย่นะพี่ชาย
ใช่เหรอ กูไม่รู้สึกว่า stat มันมีเหี้ยอะไรเลยอะ
เสียงไม่มียาว คุณอาจคิดว่าเกมมันจบไปแล้วในครึ่งแรกแต่เรายังมีเวลาพอในครึ่งหลัง เกือบเสียหลักแต่เขาก็เดินหน้าได้
อเล็กซานเดอร์อาร์โนล เวียร่า
เนี่ยมีหน้าที่แค่เนี้ยเนี่ยแล้วก็ส่ง
<laughs> เอาบอลคืนแล้วส่ง
เน็ตเวท
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้จ่ายดีจัดโอ้ยเหี้ย
โอ้โหไม่ทัน
ผู้รักษาประตูจะออกบอลล่ะครับ ลูกนี้ได้ยิง
โอ้ย
เป็นการพยายามยิงที่ดีแต่ว่าจะไม่เข้ากรอบ
เนี่ยต้องบอกฮาราบ้ามันไม่มีอะไรถ้าผมมีผมตีให้คนดูอยู่แล้วผมไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยรู้อยู่
ใช่ครับน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน ยิงได้แรงแล้วนะครับ ไม่ได้
รู้อยู่
เสียบอลอีกแล้วครับ
เคยกลัวที่ไหนอะไอ้เหี้ยตำนานยังตีมาแล้วเลย ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
จริงพี่
วกิลฟานไดแย่งลูกกลับมาได้ครับ
เรื่องตีบวกอะ แล้วโอกาสมันดีด้วยไอ้เหี้ยมัน
มาเน่
30% 40% นะไอ้เหี้ยกูตีแบบ 8% อย่างเงี้ย ขนาดโลกแม่งดีว่ะไอ้เหี้ยปีเนี้ยกูไม่ต้องเปลี่ยนปีก็ได้มั้งเนี่ยไอ้สัตว์มันมีทองอยู่อะเข้าปะทะทองอะ
เวียร่า เนดเวด
อืม
เดลปิเอโร
ไปทางนู้น
โยนบอลมา
โอ้ยนิดเดียว กำลังหวด
อันเดรียเปียโลส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับยิงหลุดออกไปไกล
คือปกติคนที่เขาเห็นกันตีติดๆอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมีการแตกกันหมดอ่ะผมเนี่ยแบบไม่มีอ่ะ
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
ผมแทบไม่มีการแตกเลย
เข้าบอลได้เร็วแล้วก็เป็นบอลทุ่ม
ไม่มีเลยพี่แต่ละตัวที่พี่ตีติดมาคือไม่ได้ใช้เลย
อย่างลูโกมูโกโก้เนี่ยไอ้เหี้ยกูคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูตีมันอ่ะ
โคนาเต้
แค่บ่นว่าอยากได้อะอยากได้แม่งอะ
ดาวกลิช
ก็ตีแม่งจนติดอะ
แต่ร้อยเนี่ยต้องติดไอ้เหี้ย
ลูกนี้ได้เปิด
ต้องมาจริงพี่
ลูกนี้เซฟได้
เวลา
คีเอซ่า
ขี่ซาแม่งวิ่งยังไวอ่ะดูดิ
มีโอกาสเปิดบอล
อ่ะมึงโชว์ดิอ่ะเนี่ยอ่ะมึงโชว์ดิ
เป็นลูกยิงที่คมกริบทำประ
เออเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ยิงได้
ตูได้ มาดูกันว่าผู้รักษาประตูจะเซฟบอลเยี่ยมออกมาได้หรือไม่
เนี่ยแค่จิ้มเนี่ยขายังยาวอ่ะ
อย่างน้อยก็ไล่มาได้ที่หน้าประตูต่อหนึ่ง
กิจวงล้อสุ่มไอ้นี่หรอผมสุ่มจนหมดแล้วดิตอนนี้น่าจะมีแต้มเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดู ผมลืมตั้งมาโคไว้ตอนนอนนะเด็
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก ส่งคืน
เน็ตเวด
ฮองลี
อองรี
ห้ามพลาดเสียบอลในกรอบเขตโทษ
เจอราร์ด
ทำท่าจะเปิดบอล
มุมนี้
ยิงได้เฉียบขาด
มุมนี้เป็นไงโอ้โห
โอกาสเยอะมากเลยที่จะสะสมสกอร์ในเกมนี้
พลาดลูกนี้ไปก็จริงครับแต่อานิสงส์จากการยิงได้ก่อนหน้านี้ น่าจะทำให้เขายังไม่เสียกำลังใจ เดลปิเอโร
โอ้ย
เขาได้ฟรีคิก
แต่ลูกปั่นลูกนี้ไม่เคยพลาดนะ
เราแรกที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
กับตัวเนี้ย ดูเลย ลูกนี้ไม่เคยพลาด อุ้ย
ยิงได้ใกล้เคียงมากครับ
เบียดเสาแรกนิดเดียว
กำลังมุดเลยอ่ะ
ก็พยายามยิงดีสุดๆแล้วนะครับลูกนี้แต่ก็ยังไม่ผ่าน
ชอบเวลาเอียงตัวยิงอย่างเงี้ยยิงแบบทรงแบ็คแฮมเนี่ยผมมั่นใจมากเลยว่ายิงเข้าอ่ะ
เจอราร์ด
เนี่ยดูคันนาเดี๋ยวแม่ง
เนตเวด
โคตรดีอ่ะ
เล่นได้ดี
คานาวาโร่อ่ะ
คีเอซ่า
โอ้โหยิงลูกนี้ช่างเป็นภาพที่ยอดเยี่ยมจริงๆด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
คือเล่นแบบนี้มันไม่เบื่อดิเว้ยเล่นหลายๆทีมเบื่อเยอรมันก็
เป็นทีมงานที่ ไม่ธรรมดาจริงครับ ก็ทำให้พวกเขาสามารถพลิกเกมได้
มาตรงเนี้ย อยากทำบาซ่าเนี่ย ซื้อเลยไหมให้โดอ่ะ
ฟาบินโญ่
โอเค
เขาบอกกูเตะเก่งตายห่า
<laughs>
เดลปิเอโร
เกมนี้เข้าสู่ช่วง7นาทีสุดท้ายแล้วครับ
มันก็วิ่งไวนะไม่ใช่วิ่งไม่ไวนะ
พี่ทำฟูฝรั่งเศสให้ดูหน่อยดิ
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ฝรั่งเศสอ่ะกูไม่ได้ชอบฝรั่งเศสอ่ะดิ
พี่ตีด่าไอ้เฮียนี่หน่อยไอ้เฮียนี่ด่าพีเอสพี่
ดาวกลิช
ด่าอะไรวะมันด่าอะไรอ่ะ
เวียร่า
มันพิมพ์พี่ดูมันพิมพ์ดิพี่
พิมพ์อะไรอ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
ในเกมพี่ต้องดู
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
พิมพ์อะไรวะ ได้กูจัดให้
<laughs>
สัตว์สต็อปด่าเลยอะ เวยอะไร
ควยเลื้อนเหรอมึงไอเด็กเฮีย
ร้อนเหรอ กากจัด
<laughs>
เล่นอย่างโง่บอกเลย
ไอ้เหี้ย
เล่นยังโง่
<laughs>
โทษ
เล่นอย่างโง่โทษไปเรื่อย
อืม ไม่ร้อนเกมสวะแบบนี้ <laughs> นี่ นั่นแน่ แกแอบกำหมัดดิใช่ไหมล่ะไอ้หนู
ไอ้เหี้ยเด็กหัวร้อนสัตว์
<laughs>
ลูกนี้ได้ยิง
พี่ยิงมัน6 เม็ดเลย
เขาฉวยโอกาสยิงจากตรงนั้นเลยครับ
เด็กแม่งนั่ง
จริงๆก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้น้อยนะครับ
งอมแล้วพี่ พี่รอไป 6เม็ดพี่ชาย
มีทั้งพื้นที่และเวลาเลย
แรงโบสามเจอกูโคตรซวยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
โอกาสมาถึงแล้ว
แม่งล่อไป6 เม็ดไอ้เหี้ยนั่งงอมอ่ะ
โอกาส เข้ามาแล้วก็โอ้โหแฮตทริกครับ พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
ตีทำอะไรอ่ะ มึงขาดตัวอะไรเต๋
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใส
manager อยู่พี่
ขาดตัวอะไร
ส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีเลยครับ
ฮะ
มาเอาจอยบ้านพี่เดี๋ยววันที่28อ่ะเอาจอยแบนนึงพี่ไม่ใช้
เล่นไม่เป็นมันต้องฝึกทักษะอีก
ผู้ตัดสินบอกอยาก
ไม่ต้องฝึก คือเวลากูเล่นใช่ปะกูเสียบจอยทิ้งไปทั้งวันเลย ไม่ถอดเลยเวลาเล่นก็หยิบจอยมาเล่น